สองปีก่อน แอดเคยทำประวัติความเป็นมาของ Bacardí หนึ่งในแบรนด์เหล้ารัมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกไปแล้ว โดยในคลิปนั้นก็จะมีประวัติความเป็นมา ใครเป็นผู้ก่อตั้ง เหตุการณ์ต่างๆนานาที่ Bacardí ต้องประสบพบเจอ ก่อนที่จะมาเป็นแบรนด์เหล้ารัมที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน ซึ่งในคลิปนั้นได้พูดถึงกระบวนการผลิตเหล้ารัมของเขาไว้ด้วย มันจะมีท่อนหนึ่งที่แอดพูดว่าเหล้ารัมของ Bacardí เนี่ยจะมีการกรองด้วยถ่านไม้ นั่นถือเป็นเทคนิคพิเศษของเหล้ารัมแบรนด์นี้เลยค่ะ ดังนั้นรายการ Al Maker ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าเจ้าถ่านไม้ที่แอดพูดถึงมันคือถ่านอะไร แล้วมันพิเศษอย่างไร ทำไมมันถึงขึ้นชื่อว่าเป็นเทคนิคลับสุดยอดที่ทำให้เหล้ารัมแบรนด์นี้แตกต่างและไม่เหมือนใคร คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด อันดับแรกเราคงจะต้องอธิบายกันก่อนว่าถ่านไม้ที่เขาใช้มันคืออะไร จริงๆแล้วมันเรียกว่าถ่านกัมมันค่ะ ถ่านกัมมันหรือ Activated Charcoal เป็นรูปแบบหนึ่งของถ่านที่ผ่านกระบวนการพิเศษเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวและความสามารถในการดูดซับสารต่างๆ ทำให้มันเหมาะสำหรับการกรองและการทำความสะอาดในอุตสาหกรรมหลากหลาย รวมถึงการกลั่นเหล้าอย่างที่ Bacardí ใช้ด้วยค่ะ คุณสมบัติของถ่านกัมมันคือมันจะมีโครงสร้างที่เป็นรูพรุนจำนวนมหาศาล รูพรุนเหล่านี้ทำให้ถ่านสามารถจับและดูดซับโมเลกุลของสารปนเปื้อน เช่นกลิ่น สารเคมี และสีเอาไว้ได้ค่ะ แล้ววัสดุอะไรที่เขาจะนำมาทำถ่านกัมมันได้ล่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ่านกัมมันมักจะทำมาจากวัสดุอินทรีย์ เช่นไม้ไผ่ ไม้โอ๊ก หรือกะลามะพร้าวค่ะ โดยเขาจะนำวัสดุที่ว่านี้มาเผาในความร้อนประมาณ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ในสภาวะที่มีการจำกัดออกซิเจนต่ำ เมื่อสารประกอบอินทรีย์ระเหยออกไป เราก็จะได้ถ่านดิบ หลังจากเผาแล้ว เขาจะนำถ่านดิบไปผ่านกระบวนการเผาอีกครั้ง เพื่อกระตุ้นการสร้างรูพรุนขนาดเล็ก โดยใช้ไอน้ำร้อนประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียส ไอน้ำจะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนในถ่าน ทำให้เกิดรูพรุนขนาดเล็กจำนวนมาก ต่อมาถ่านดิบจะถูกแช่ในสารเคมี เช่นฟอสฟอริกหรือซิงค์คลอไรด์เพื่อเร่งกระบวนการเปิดรูพรุน จากนั้นมันจะถูกเผาในอุณหภูมิประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียส ถ่านที่ผ่านการกระตุ้นด้วยสารเคมีจะถูกล้างด้วยน้ำกลั่นหรือสารละลายที่เหมาะสมเพื่อกำจัดสารเคมีตกค้างค่ะ สุดท้ายถ่านจะถูกอบแห้งที่อุณหภูมิต่ำเพื่อกำจัดความชื้นและเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้งาน ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเรียกว่าถ่านกัมมันได้ก็ต้องมีธาตุคาร์บอนเกิน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ถ่านกัมมันที่ได้ก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ เช่นแบบผง แบบเม็ด หรือแบบอัดแท่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะนำไปใช้งานในอุตสาหกรรมไหนอะนะคะ เพราะถ่านกัมมันเนี่ยสามารถใช้ได้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลย เช่นการกรองน้ำ การกรองแอลกอฮอล์ หรือการใช้ในอุตสาหกรรมยาก็ได้เช่นกัน อีกอย่างที่ต้องดูก็คือรูพุนค่ะ รูพุนที่เกิดขึ้นมันจะมีทั้งรูพุนขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่เลย อย่างรูพุนขนาดเล็ก เขาจะเอาไว้ดูดซับโมเลกุลขนาดเล็ก เช่นกลิ่นและสารเคมี รูพุนขนาดกลาง ดูดซับโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้น เช่นน้ำมันหรือสารสี ส่วนรูพุนขนาดใหญ่จะใช้สำหรับสารปนเปื้อนขนาดใหญ่ค่ะ หยุดก่อน รู้หรือเปล่า วันนี้ al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้ จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง al Society โดยเฉพาะ ยังไงก็ฝากติดตามและ support ช่องเล็กๆช่องนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยววันข้างหน้าแอดจะเอาสินค้ามาลงเพิ่มให้อย่างแน่นอน อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ การใช้ถ่านกัมมันในกระบวนการกรอง เริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ในเวลานั้นเขาใช้ถ่านกัมมันในการขจัดสีออกจากน้ำตาล ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า นักเคมีชาวอังกฤษเริ่มอธิบายถึงการใช้เปลือกมะพร้าวในการผลิตถ่านกัมมันเป็นครั้งแรกค่ะ ต่อมา Facundo Bacardí ผู้ก่อตั้ง Bacardí ก็มาเป็นผู้บุกเบิกการสำรวจคุณสมบัติของถ่านกัมมันจากเปลือกมะพร้าว ในฐานะตัวกรองสำหรับสุรากลั่น เขาจึงใช้คุณสมบัตินี้เพื่อมาปรับปรุงกระบวนการผลิตเหล้ารัม แต่วัสดุที่ใช้ในการผลิตถ่านกัมมันของ Bacardí ยังคงเป็นความลับที่ได้รับการปกป้องอย่างเคร่งครัด มีการบอกแค่ว่าเหล้ารัมของ Bacardí จะถูกกรองหลายชั้น โดยใช้ถ่านที่แตกต่างกันถึง สิบสาม ชนิด เพื่อควบคุมและขัดเกลาความแตกต่างของรสชาติค่ะ อย่างไรก็ตาม ถ่านกัมมันที่ใช้ในกระบวนการนี้ไม่ได้เพียงแค่ดูดซับสิ่งปนเปื้อนที่ทำให้รัมมีรสขมเท่านั้น แต่ยังช่วยขจัดสีและทำให้รัมมีลักษณะที่ใสและบริสุทธิ์อีกด้วย Facundo Bacardí จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ใช้ถ่านกัมมันในการกรองเหล้ารัมเป็นคนแรกนั่นเองค่ะ การใช้ถ่านกัมมันในกระบวนการกรอง มันจะไปเหมือนกับอะไรรู้ไหมคะ มันจะเหมือนกับการเผาถังไม้โอ๊กในกระบวนการผลิตวิสกี้นั่นแหละค่ะ การเผาถังไม้โอ๊กแม้จะไม่เหมือนกับกระบวนการทำถ่านกัมมัน แต่ก็ให้ผลลัพธ์คล้ายกันมากๆ เพราะจุดประสงค์ในการเผาถังไม้โอ๊กก็เพื่อทำให้ผิวของถังมีรูพุนที่จะสามารถดูดซับสารที่มีรสขมจากวิสกี้ได้ กระบวนการนี้ช่วยให้วิสกี้มีรสชาติที่นุ่มนวลขึ้น ลดความขม และเพิ่มเอกลักษณ์ให้กับวิสกี้ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น สี หรือแม้แต่รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่แอดคิดว่าคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ ว่า Bacardí ใช้ยีสต์สายพันธุ์เฉพาะในการผลิตรัม ยีสต์ชนิดนี้ถือเป็นเอกสิทธิ์และเป็นหนึ่งในความลับที่ช่วยสร้างเอกลักษณ์และรสชาติของเขาเลยค่ะ ยีสต์สายพันธุ์นี้ถูกคิดค้นและเริ่มใช้ครั้งแรกในช่วงที่ Facundo Bacardí เริ่มต้นการผลิตรัมในคิวบาเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง โดยเขาได้คัดเลือกยีสต์ที่มีคุณสมบัติพิเศษที่จะช่วยให้กระบวนการหมักเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ Bacardí ได้ทำการเก็บรักษาและถ่ายทอดเชื้อยีสต์นี้จากรุ่นสู่รุ่น โดยการใช้เชื้อยีสต์นี้ในการผลิตรัมอย่างต่อเนื่อง ทำให้ยีสต์นี้กลายเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ และถ้าถามว่าความพิเศษของยีสต์ Bacardí มันคืออะไร คำตอบคือเชื้อยีสต์นี้มีความสามารถในการหมักน้ำตาลจากอ้อยให้กลายเป็นแอลกอฮอล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถคงรสชาติที่สะอาดและนุ่มนวลของรัม Bacardí ได้ นอกจากนี้ยีสต์พันธุ์นี้ยังช่วยในการพัฒนาคุณภาพของรัม โดยการสร้างสารที่ให้รสชาติและกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นเอสเทอร์ที่ให้รสหวานและกลิ่นผลไม้ ยีสต์ของเขายังช่วยให้รัมมีรสชาติเบา นุ่ม และไม่มีกลิ่นหรือรสขมที่ไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะ และทั้งหมดที่แอดได้กล่าวไป ตั้งแต่เทคนิคการกรองโดยใช้ถ่านกัมมันต์ และการใช้ยีสต์ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Bacardí สองสิ่งนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เหล้ารัมของ Bacardí แตกต่าง และไม่เหมือนใคร วันนี้แอดก็ได้เอาความลับของ Bacardí มาบอกคุณผู้ชมแล้ว แอดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบคลิปนี้ของแอดนะคะ ส่วน อี พี หน้าแอดจะเอาประวัติความเป็นมาของเครื่องดื่มตัวไหนมาเล่า ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ก่อนจะจากกันไป แอดขอฝากไว้นิดนึง ดื่มกันแต่พอดี รักษาสุขภาพกันด้วย ที่สำคัญ ดื่มแล้วต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่นด้วยนะคะ วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ